นานมาแล้ว พ่อได้ปลูกต้นไม้ไว้ให้เรา เพื่อวันหนึ่งจะบังลมหนาว และคอยเป็นร่มเงา ปลูกไว้เพื่อพวกเรา ทุกๆคน พ่อใช้เหงื่อแทนน้ำรดลงไป เพื่อให้ผลิดอกใบออกผล ให้เราทุกๆคน เติบโตยังร่มเย็นในบ้านเรา ผ่านมาแล้ว50 ปี ต้นไม้นั้นสูงใหญ่ ลมแรงเท่าไรก็บรรเทา ออกผลให้เก็บกิน แตกใบเพื่อให้ร่มเงา คอยดูแลเรา ให้เรายังมีวันต่อไป จนวันนี้ ใต้เงาแห่งต้นไม้ต้นใหญ่
สวัสดีค่ะอบตเทิดพระเกียรติยินดีบริการค่ะคุณยายติดต่อเรื่องอะไรคะ
จ้า พอดียายมาขออนุญาตก่อสร้างนะคะลองดู
ค่ะ
ให้หน่อยนะคะว่าถูกต้องไหม
ค่ะค่ะได้ค่ะเดี๋ยวขอดูเอกสารแป๊บนึงนะคะคุณยาย
จ้า ครบไหมคะ
เดี๋ยวขอเช็คแป๊บนึงค่ะ โอเคเดี๋ยวแปลนอะไรโอเคเดี๋ยวรบกวนคุณยายเขียนคำขอก่อนนะคะคำขออนุญาตก่อสร้าง ค่ะ
เป็นตรงนี้นะคะ
ใช่ค่ะเซ็นเลยค่ะ
โอเคค่ะครบแล้วค่ะ
ค่ะเดี๋ยวยังไงรบกวนคุณยายเชิญไปโต๊ะถัดไปนะคะตรงผอช่างนะคะให้ตรวจสอบความเรียบร้อยอีกครั้งหนึ่งนะคะ
จ้า
เลยค่ะ
ได้ครับผม
ก๊อฟต้องออก คิดเป็น อะไรนะแบบแปลนคิดเป็นยอดเงินมา
อันนี้นะครับเอกสารนะครับวิศวกรยังเซ็นมาไม่ครบทุกใบนะครับถ้าไงรบกวนให้เอาเอกสารไปให้วิศวกรเซ็นให้ครบก่อนนะครับแล้วค่อยมายื่นแบบใหม่ครับ
จะเป็น แล้วค่อยมายื่นแบบใหม่
สวัสดีครับ
เบี้ยผู้สูงอายุ
เบี้ยผู้สูงอายุใช่ไหมคะสำเนาบัตรสำเนาทะเบียนบ้าน ค่ะครบอันไหนคะสูงอายุนี่ยังไม่เสร็จหรอคะมาตั้งแต่เช้าเนี่ย ค่ะ
เขาให้ไปเอาเอกสารใหม่อะค่ะ
อ๋อค่ะค่ะค่ะเอา เดี๋ยวยังไงคุณยายไปโต๊ะการเงินเลยนะคะไม่ต้องไปผ่านผอ.กองช่างนะคะไปโต๊ะที่3เลยค่ะ
ก็การเงินเนาะ เป็นคนสวยๆอะนะ
ใช่ใช่
นี่ค่ะพอดีเขาให้มาเสียเงินตรงนี้นะจ้ะ
อ๋อ
ลองดูให้หน่อยจ้ะ
มาจากกองช่างใช่ไหมคะ
จ้า
ค่ะอุ้ยพอดีคุณยายพอดีมัน4:30พอดีเจ้าหน้าที่ไม่มีใครอยู่แล้วค่ะตอนนี้
ยายมาตั้งสองรอบแล้วนะคะ
เดี๋ยวปอกลับก่อน
อ๋อสวัสดีค่ะปอสวัสดีค่ะ
คุณปอจะรีบไปไหนอะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะ
ยายมาสองรอบแล้วเสียเวลาเสียค่ารถอีกอะค่ะ
รบกวนด้วยนะคะเพราะว่าพรุ่งนี้ ค่ะเพราะว่าไอ้เจ้าหน้าที่ก็ทำงานกันอย่างนี้แหละไม่ได้กินข้าวกินน้ำเลยค่ะ อืม
แล้วจะให้ยายมาวันไหนคะ
พรุ่งนี้รบกวนเป็นพรุ่งนี้ได้ไหมคะ
พรุ่งนี้เหรอคะอ๋อได้ได้ได้จ้ะ
ค่ะ พรุ่งนี้ค่ะ
โอเคจ้าขอบใจจ้ะ
ค่ะรบกวนด้วยนะคะคุณยายสวัสดีค่ะ
จ้า
สวัสดีค่ะอบต.พุทธเทิดพระเกียรติยินดีบริการค่ะวันนี้คุณยายมาติดต่อเรื่องอะไรคะ
สวัสดีค่ะ ยายมาขอ ยายมาขออนุญาตก่อสร้างบ้านนะคะลองดูให้หน่อยนะคะ
อ๋อค่ะโอเคค่ะเดี๋ยวหนูขอดูเอกสารให้แป๊บนึงนะคะคุณยาย
ขอบคุณค่ะ
แบบเป็น
ครบไหมคะ
เดี๋ยวกำลังเช็คก่อนค่ะโอเคครบเดี๋ยว ยังไงรบกวนคุณยายเขียนคำขออนุญาตก่อสร้างให้หนูก่อนนะคะ เซ็นตรงนั้นนะคะคุณยายค่ะเดี๋ยวหนูเซ็นรับรองให้โอเคค่ะ
เซ็นตรงนั้นค่ะ
เดี๋ยวยังไงรบกวนคุณยาย เชิญนั่งโต๊ะการเงินเลยนะคะเดี๋ยวการเงินจะออกใบเสร็จค่าธรรมเนียมให้
สวัสดีค่ะคุณยาย
ค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
เดี๋ยวรอแป๊บนึงนะคะเดี๋ยวทางเราจะออกใบเสร็จให้นะคะ
อ๋อเด็กแรกเกิดใช่ไหมคะสำเนา
เอกสารแป๊บหนึ่ง
อันนี้เดี๋ยวให้ทางนะคะเขาคีย์ข้อมูลให้นะคะเอาไปหานักท่านเลยค่ะ
คุณยายคะเดี๋ยวรอแป๊บนึงนะคะเดี๋ยวให้ท่านปลัดเซ็นให้ค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ โอเคค่ะ
ท่านปลัดคะใบเสร็จค่ะถ่ายไว้ยัง
เรียบร้อยแล้ว
เสร็จแล้วนะคะคุณยาย นี่ค่ะใบเสร็จ
ถูกต้องนะคะ
ค่ะ
โอเคค่ะ
ขอบคุณมากค่ะ
ค่ะ แล้วทำไมเร็วจังคะมาวันนี้
อ๋ออันนี้เป็นบริการ One Stop Service ของอบตนะคะซึ่ง
อ๋อ
เราเอาหนึ่งในหลักการทรงงานของในหลวงรัชกาลที่ 9 มาปรับใช้ในการทำงานในองค์กรนะคะ
จ้ะ จ้ะ
ค่ะก็ขอบคุณคุณยายนะคะที่ให้คำแนะนำและคำชื่นชมกับอบตเราค่ะขอบคุณค่ะ
จ้าขอบคุณนะคะขอบคุณทุกท่านค่ะ
ขอบคุณมากค่ะ ค่ะ